ไม่ไหวหรอ
ขออะไรไม่
เขาไม่ไหวหรอ
ยังไม่อยากเสียงดังตอนนี้
เขาครับไม่ไหวหรอ
เฮ้ยใจเกเรชิบหาย
ฮัลโหลเข้าเรียนปะ
ได้ยิน
วันนี้อยากเล่นด้วยไม่รู้ดิคิดไงไม่รู้แบบคิดถึงอ่ะ
กูว่าพี่ดุลแม่งต้องทำคลิปทำเสียงหล่อจีบน้องข้าวจีบพี่ข้าวแน่เลย
เดี๋ยวจริงๆเอาจริงๆว่าตอนเนี้ยมีปัญหาหลายอย่างมาก
ว่าไง
คอมมันอัดวิดีโอไม่ได้
ใช่หรือเปล่า
จริงๆไม่งั้นก็ stream ไปแล้วดิ
พี่รุนผมเล่นกับพี่ได้แค่ตาสองตานะผมต้อง
เอาแบบอะไรเนี่ยโคตรเสียใจว่ะอุตส่าห์แบบคิดถึงอะไรเงี้ยโอเคเล่นแบบโหมดธรรมดาอย่างเงี้ยแบกสักตาสองตาอะไรแบบคู่ครับเราสองคนก็ได้เป็นคู่กัน
ฮะชิบหายแล้วกูจะโดนพี่รุนตีไหมนี่
พูดมากว่ะจับหอมแก้มแม่งไง
นี่ดีใจเกเรชิบหายคนรู้ว่าแม่งอะไรมาเนี่ยพี่
เดี๋ยว
ว่าเป็ดค่ะกูจะโดนพี่รุนจับไอ้ดีไม่ดีแม่ง
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยกูว่ามันต้องแบบอะไรอะไรแปลกๆใครมันไอพี่รุนวะไอ้เหี้ย ใครมันทำเสน่ห์ใส่พี่รุนไม่นี่
เฮ้ยไม่รู้อะ ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
ว่า
อยากกอดว่ะ
เฮ้ยใจเกเรผ่าน
ใจเกเรแล้วพูดมากกว่าแม่งจับจูบปากแม่งเลย
เฮ้ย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 อะไรอะไรดิกูว่าไม่ใช่ละมาแปลกละ
โอเคครับที่รักลงไหนเอ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ย
โดนเลยโดนเลยผมแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง
เดี๋ยวจะพาโดดแบบท้ายๆนะเพราะแบบเราจะได้อยู่ด้วยกันสองคนอะไรเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะโดนพี่รุนจับตีแล้วไม่ดีเฮ้ย
เฮ้ย
พอโดนไปทำอะไรพี่รุนวะอยากให้มันเปลี่ยนร่างพี่รุนกู
โอเคข้าวแบบโชว์ตึงด้วยนะที่รัก
ฮะชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วพี่
เดี๋ยว ไม่ แบบพูดผิดขอโทษขอโทษ ไม่ขอโทษไงพูดผิดไงไม่ได้หรอ
เอาพี่รุนกูคนเดิมกลับมากูไม่อยากได้พี่รุนคนนี้
เดี๋ยวพี่รุนคนนี้เป็นไงหอมแก้มไม่ได้หรอเข้า
ไอ้เกเรนะที่
เข้าหอมแก้มก่อนเร็ว เร็วไม่ให้จับซะดีๆเดี๋ยวไม่ให้จับดีๆหอมแก้ม
ไม่ครับน้องเฮ้ยมันจะเซิงตูดนี่มันแนวนี้ไม่ได้
เฮ้ยเราต้องแนวไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ว่าพี่แกทำคลิปชัวร์กูจากตรงพระรัตนตรัยกูรับพระไตรปิฎกละ
โอ้โหถ้าผมทำคลิปได้นะการ์ดจอมันพังครับ
เหรอ
เอาจริง
คุณจอคุณกูอัดคอมพี่ต่อไง
ๆคอมพี่ต่อละกากออกตรงที่
ไม่ได้ครับ
กันนี่ก่อน
อะไรวะดิเฮ้ยกูจะโดนต่อสี่ไหมนี่แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเฮ้ยไม่จับหอมแก้มด้วยที
แป๊บนึงครับผมก่อน เสียงที่บอดดังหมดเฮ้ยเกิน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 เฮ้ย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 ไอ้ยากูจะโดน
โดนอะไรแล้วก็โดนหอมแก้มไงแค่นั้นละ
โดนเปิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกจังเบิด
แล้วทำไมวันนี้แบบไม่ถามว่ารักผมไหม
อะไรเนี่ยกูจะถามไหมให้สรุปต้องผมต้องถามใช่ไหม
แล้วถามไม่ให้มันปกติไง
พี่โดนพี่รักผมไหมแบบน้องอ่ะ
ไม่รักแบบแฟนมากกว่า ข้าวสดอะไรอ่ะขอไปสดข้างๆแก้มได้ปะ
ฮะเฮ้ยอะไรดิอยู่ไหมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
สมองกูจะแตกตาย
แบกแล้วนะเว้ยถ้าไม่แบกอ่ะหอมแก้มจริงด้วย
ตายแม่งนี้แม่ง
ไม่ถ้าเกิดว่าพี่แบบแตกก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่แบบเป็นแฟนเราเลยหนึ่งวัน
ฮะฮะฮะไม่เอาครับไม่
ไม่เว้ยไหนๆคุณเข้าเล่นเกมกับผมแล้ว
เออก็กลัว
อะไร ที่รักคืออะไรเนี่ย
ว่าตายนะพี่ลุ้น
อะไรก็ไม่รู้ดิมันรู้สึกรักอะ
เกิดเกินเกลือผีมาอันนี้ไม่ใช่ผีอันนี้พี่ลุ้นมา
ไม่ต้องกลัวเข้ามาดิเข้ามาดิจะมาดิมานั่นตำตาวะ
อะไร ไม่คุณจะหลอกเซิงผมครับผมอยู่คนละห้อง
อันนี้เดี๋ยวให้เร็วๆไม่งั้นผมจะเตะคุณออกจากการวงการแคน
อะไร
เนี่ย
ฮะ
คุณเอาเนี่ยเดี๋ยวผมมีอะไรให้คุณดูผมทำได้มันเป็นบั๊กอะคุณขึ้นไปดิ
อะไรทำไม
เร็วๆดิครับคุณขึ้นมาเร็ว
ไม่ไม่ครับไปครับไปดีกว่า
ๆเฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ผีมา
ผมมาจับ
เนี่ยพี่รู้เนี่ยห้องนี้มีสองเตียงแต่ไม่สองใจเนี่ยพี่มา
ไหนตรงไหนคุณเข้าไปเลยคุณเข้าไปเลย
ห้องเนี้ย ในห้องนี้ no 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 no
อ๋อไม่ งั้นผมมาจับเซิงคุณแน่ถ้าคุณได้ไปอ่ะจริง
เฮ้ยบ้าละเปิงดากไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ๆที่รักไปไหนนะ
เฮ้ยเกินเฮ้ยอะไรเนี่ยมันไม่
เฮ้ยอย่าขัดขืนดิเฮ้ยที่รักเข้าฮัลโหล
เฮ้ยเกินที่ผ่านละ
เข้าเดี๋ยว เข้าเดี๋ยวไปไหน
เฮ้ยคนกูลุกไอ้เหี้ยไม่ใช่กูลุกเลย
เดี๋ยวคนรู้อะไรที่รัก
เอาตัวผีหาย
จะไปไหนที่รักเฮ้ยหนีอ่ะ
เอาไม่ได้หนีผมจะหาคนจะยิงแบบนวลเนียเล้าอะไร
โอ้ยไม่ต้องหาคนหรอกหาในใจก็ได้
โอ้ กูอยากชอบเลยว่า
เอาเขินนะเนี่ยบอกชอบไปหรอชอบเหมือนกันนะจริงๆ
ไม่ชอบอะไรครับไม่มีครับเออ
เฮ้ยข้าวแบบหลอกให้พี่เข้าไปในบ้านเลยเหรอคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว อะไร
เดี๋ยวจะไปไหนแล้วทำไมชอบหนีจังที่รัก
นะ ของ ไม่มีปืนชาร์จ
ที่รักมาเอาเร็วๆเนี่ยมาเอาตรงนี้ดิ
อะไรเอาอะไรไม่เอาตูดไม่เอาตูดจะหาเหรียญ
ขอนะขอได้ปะขอได้ปะไม่ไหวแล้ว
ขออะไรไม่
เขาไม่ไหวแล้ว
ยังไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้
เขาครับไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใจเกเรชิบหาย
เดี๋ยวเข้าไม่ไหวจริงๆแล้ว
พี่รุนร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงเราต้องเป็นแฟนหนึ่งวันนะโอเคปะ
มาครับโอ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดเชี่ย
แตกไม่รู้จุ๊บเลยจุ๊บเลยไม่รู้
โอ้โหเรียบร้อยอ่ะดูดิมือแต่โมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยผู้สาวด้วยมากับผัว
เฮ้ยเราก็มากับผัวเมียเหมือนกันไม่ใช่หรอเราเป็นผัวพี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ครับ
โอเคพูดมากเดี๋ยวเอาอีกตาปะ
อ๋ออร่อยด้วยอร่อย
ที่รักกินอะไรอ่ะกินด้วยดิ
เดี๋ยวมาแม่เรียกถ่าย TikTok
ว่าคือ
เดี๋ยวมาแม่เรียกถ่าย TikTok จะไปเป็น TikToker ละแม่ผมอะ แม่ผมจะเป็นดาว TikTok บ้าง
<laughs> ไม่เอาไม่เอา จริงเหรอแต่เราเป็นหวานใจพี่โอเคปะ
ฮ่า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 โอเคครับอยากโดนเย็ดตูดอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะครับที่เดิม
โอเคครับอยากแบบขอประตูหลังขอประตูหลังแตกเลยอ่ะ
ปั๊บปั๊บ เฮ้ยเอาจริงเลย
ครับ
ปั๊บปั๊บเลยนะจริงๆอะ
เออโอเคได้เลยครับ
โอเคพูดมากอะเข้าเกมได้ละ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงแม่เรียกถ่าย TikTok
โอ้โห
จะไปเป็นแม่ผมจะกลายเป็นดาว
ดาว TikTok เขาเปล่าวะ
TikTok แล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ดาว TikTok นะโอเค
ดูทาว เอานี่ไปก่อนอะไรวะ20 ปีต่อไปก่อน
โอเคโอเค แล้วนะที่รักรอแล้วเนี่ยไม่ไหวละ คืนนี้ผมจองแล้วนะ อยากให้เธอเป็นฉันมามา